สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 21 กรกฎาคมนะคะ ก็channel นี้นะคะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ค่ะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยค่ะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวเนาะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกๆคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ <coughs> Hierophant ค่ะ มา2ใบเลย Devil นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคะในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร โดดเด่นมากๆในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคะในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เป็นสถานการณ์นะคะของ ความรักที่ไม่ได้มีแค่คนสองคน อาจจะเป็นตัวคุณที่ไปซ้อนเขา หรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาที่มาซ้อนคุณ ก็ได้นะคะนะ แล้วก็นะคะ ความสัมพันธ์ ในอดีตที่ผ่านมา แน่นอนค่ะ มีใครคนใดคนหนึ่งที่ มีครอบครัวแล้ว อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือเป็นฝั่งเขา นะ อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว แต่งงานแล้ว มีคู่แล้วนะคะ แล้วก็ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นตัวเขาที่ดึงคนอื่นเข้ามาหรือว่าอาจจะเป็นตัวเราที่ดึงคนอื่นเข้ามาหรืออาจจะเป็น ตัวเราเองที่เป็นคนอื่นในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ อย่างที่ไม่บอกมันสลับกันได้นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันคาราคาซังค่ะมันยังไม่จบ นะคะ มันเหมือนกับ จะนิ่งอะแต่ก็ไม่นิ่งนะคะมันเหมือนกับเป็นคลื่นใต้น้ำ นะคะเหมือนกับ ภูเขาไฟที่พร้อมจะปะทุ ระเบิดอยู่ตลอดเวลาแค่ตอนนี้มันยังแค่ในอดีตที่ผ่านมามันยังไม่ระเบิดเท่านั้นเองนะคะ มีเป็นความสัมพันธ์ที่แอบซ่อนเก็บซ่อน ซ่อนเร้นนะคะลึกลับนะคะ นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเป็นดวงโดยรวมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ในช่วงวันที่1ถึง15มิถุนายน 2564 นะคะจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกจะเป็นไพ่9ดาบค่ะ5ถ้วยนะคะ เด็ดค่ะ และเป็นไพ่9ถ้วยค่ะ9ดาบ9ถ้วยนะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะธาตุเดียวกันกับคุณก็คือกรกฎมีนแล้วก็พิจิกนั่นเองนะคะโดดเด่นมากๆในชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ มารู้สึกว่า ในช่วงวันที่1-15 มิถุนายนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่นะคะตัวชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเอง จะได้เจอกับความ เสียใจอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นความผิดหวังเสียใจนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเรา นะคะไม่ถูกเลือกก็ได้ นะคะเขาไม่เลือกเราหรืออาจจะเป็นตัวเราที่ไม่เลือกเขาก็ได้แต่ในที่นี้นะคะความสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะจบ นะมีโอกาสที่จะจบมีไพ่เด็ดขึ้นมานะคะ มีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์ได้นะคะความสัมพันธ์ที่เป็น toxic เป็นรักสามเศร้านะคะมันเหมือนกับว่ามันถูกสะสมมานานมากๆนะคะ มันเครียดมันกดดันมันผิดหวัง ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ มันเลยทำให้ตัวชาวราศีกรกฎเองนะคะ เลือกที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่ ทำให้คุณต้องเสียใจ อีกแล้วนะคะ นะ คุณยอมที่จะ เจ็บครั้งเดียวแล้วจบ นะไพ่เด็ดนะ เพราะว่าเขาแทบจะไม่แคร์อะไรคุณเลยนะคะแทบจะ คือเหมือนกับตัวเขาคิดว่าตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลนะคะ ทุกคนต้องหมุนรอบตัวเขา เขาไม่ได้รู้สึกผิดอะไรที่ทำให้คุณเสียใจหรือว่าทำให้คุณผิดหวัง ดังนั้นเมื่อนะคะ มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ เหตุการณ์เดิมๆ ความทุกข์เดิมๆ เรื่องเดิมๆ เสียใจแบบเดิมนะคะ ตัวคุณก็อาจจะเลือกที่จะ เหมือนกับมันเสียใจมากๆ จนมันทนไม่ไหวที่จะ ต้องหยุดแล้วอ่ะ คุณสงสารตัวเองมากๆอะนะคะ แล้วก็เลือกที่จะหันหลังดีกว่า นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่3ถ้วยค่ะ เอาขอโทษค่ะ3ไม้เท้านะคะ 6ดาบค่ะ 4ดาบนะคะ 6ดาบ 4ดาบบวกกันได้เป็นไพ่10ดาบนะ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎชัดเจนมากๆนะคะ คุณเลือกที่จะ move on จริงๆด้วย คุณเจ็บมามากพอแล้ว คุณอยู่ไม่ไหวแล้วอะที่ตรงเนี้ย คุณอยู่ไม่ไหวแล้ว ขอ พอ ขอหยุดนะคะ พอแล้วก็หยุดแค่นี้ ถึงแม้ว่าคุณจะเสียใจ ถึงแม้ว่าคุณจะเจ็บปวดขนาดไหน แต่ว่า คุณเลือกที่จะไม่อยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะเลือกที่จะเดินออกไปเงียบๆนะคะ หายไปเลยนะคะ ไม่มีคำบอกลา ไม่มีคำพูดใดๆนะคะ ก็คือ จบก็คือจบ ออกไปแบบเงียบๆเลย ออกไปจากชีวิต คนคนนั้นแบบเงียบๆไปเลยนะคะ ไพ่สรุปคือไพ่เด็กถือไม้เท้า ออกไปแบบเงียบๆ แล้วก็ ไปสู่หนทางใหม่ ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นแบบไหน แต่ว่า อย่างน้อยคุณก็จะได้ เลือกนะคะ อนาคตความรัก ด้วยตัวเอง โดยที่เราไม่ต้อง อยู่เพื่อเป็นตัวเลือกของใคร อยู่เพื่อเป็นของตายของใครนะคะ คุณเลือกอนาคตของตัวเอง เลือกที่จะรักตัวเอง เลือกที่จะไม่จมอยู่กับปัญหานะคะ เลือกที่จะ ออกมาจากความสัมพันธ์ที่ต้องทุกข์ทรมานแบบนั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ แนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ Hermit ค่ะ 5 เหรียญนะคะ 7 เหรียญค่ะ และไพ่ควีนถือดาบ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า การที่คุณอยู่ต่อไปอ่ะ มันก็ไม่ได้มีความสุขจริงๆอ่ะ เขาปล่อยให้คุณรอจริงๆอ่ะ เขาปล่อยให้คุณ เหงา ปล่อยให้คุณทุกข์ทรมาน ปล่อยให้คุณเจ็บปวด ปล่อยให้คุณเหน็บหนาว ปล่อยให้คุณต้องอ้างว้าง เดียวดายนะคะ ยากลำบากอยู่ฝ่ายเดียว ดังนั้นค่ะ ไม่รู้ว่าชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณไม่ใช่คนโง่ คุณไม่ใช่คนที่มองอะไรไม่ออก นะคะ เพียงแต่ว่า คุณอาจจะกำลัง รวบรวมความเข้มแข็งเพื่อที่จะพาตัวเองออกมาจากจุดๆนั้น นะคะ เป็นกำลังใจให้ไพ่ทาโร่แนะนำว่าอย่ารอต่อไป อย่าอยู่ต่อไปนะคะ มองความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้ อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงมากที่สุดว่า มันเป็นไปไม่ได้จริงๆ อยู่ต่อไปแล้วมันไม่มีความสุขจริงๆ ควีนถือดาบตัดได้ตัดค่ะ นะคะ จงดึงความกล้านะ แรงฮึดสุดท้ายของคุณออกมา แล้วก็ตัดโชะทิ้งไปซะ นะคะ ไม่รู้ว่าคุณทำได้เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแมนมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ